สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับชเวฟนะครับรสใหม่ของเขานะครับสีเขียวนะครับเป็น pineapple mojito soda ส่วนสีชมพูก็จะเป็น citrus raspberry นะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเห็นไหมครับก็จะมีรูปส้มนะครับแล้วก็รูปราสเบอร์รี่ตัวนี้นะครับก็จะมีรูปส้มนะครับแล้วก็รูปมิ้นท์นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้นะครับเป็นแบบ zero sugar ด้วยนะครับดังนั้นเป็นแบบสูตรไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะเดี๋ยวจะลองชิมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแกะออกมาจ้าสีเขียวก่อน เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมเหมือนม็อกเทลเลยอ่ะ โอเคครับไม่ว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นสีขาวอยู่นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราก็จะมาลองดูนะครับกับ สีชมพูบ้างนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แกะออกมาจ้า ดูสิว่ามันจะเป็นชมพูไหมนะ นี่ ค่อยได้อรรถรสหน่อยนะครับนี่จ้าสีชมพูนะครับ ราสเบอร์รี่มีความเป็นชมพูด้วยนะจ๊ะแต่ว่าสีเขียวนะครับเป็นสีแบบน้ำเปล่าจากคนนี้ดมกลิ่น เฮ้ยมีกลิ่นหอมมากอ่ะ กลิ่นเหมือนม็อกเทลนะครับดีมากดีมากนะครับที่ใส่สับปะรดแล้วมี ด้วยนะอันนี้ดมดิ เฮ้ยตัวนี้ก็หอมอ่ะหอมแบบราสเบอร์รี่แบบหอมด้วยให้ตัวนี้ทำดีนะตัวนี้กลิ่นราสเบอร์รี่นะครับไอ้ตัวนี้ก็แบบกลิ่นแบบพวกค็อกเทลทั่วไปนะครับที่มีสับปะรดนะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติเฮ้ยทำกลิ่นได้ดีทั้งสองตัวเลยกลิ่นเนี่ยให้ผ่านเลยครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้า ไอ้ตัวนี้นะ วิจารณ์ไปทีละรสดีกว่าเฮ้ยตัวนี้ค่อนข้างแบบ ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าอะไร ไม่มีความเด่นสักอย่างอ่ะคือเราเห็นสับปะรดอ่ะเราก็นึกว่าเอ้ยมีรสชาติสับปะรดนะครับไม่มีนะจ๊ะคือไม่เด่นไม่ใช่ไม่มีนะไม่เด่นแต่กลับมีให้รสชาติเนี่ยแบบว่าที่ตามมันมาอย่างชัดเจนคือมันจะเป็นรสชาติของ สับปะรดนะครับแล้วก็มีรสชาติของมิ้นท์ตามมาแล้วก็ตบด้วยมะนาวแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะตัวนี้นะครับ กลายเป็นว่าสับปะรด คือมันเป็นการผสมรสชาติที่แปลกอ่ะมันจะเป็นสับปะรดนะครับแล้วมิ้นท์ตามมาแล้วก็นะครับเปรี้ยวของมะนาวอยู่นี้ปกติรสชาติส่วนใหญ่เขาจะทำนะครับเป็นสับปะรดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นมิ้นท์กับมะนาวอยู่เบสตรงนี้ไอ้นี่แกว่าสับปะรดกับมิ้นท์รสชาติเกือบพอๆกันอ่ะเฮ้ยแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะเพราะรสชาติอย่างเงี้ยมันเป็นรสชาติแบบม็อกเทลนะครับเฮ้ยแบบ รสชาติเฉพาะตัวมากอ่ะคือคนที่ ให้รสชาตินี้ผ่านอนุมัติรสชาตินี้ผ่านครับคือคุณต้องเป็นคนที่กินค็อกเทลบ่อยนะครับโอเคเดี๋ยวคราวนี้นะครับมาลองชิมนะครับกับตัวนี้นะจ้ากับสีชมพูนะที่เป็นของราสเบอร์รี่ โอเค คราวนี้รีวิวได้ครับ ไอ้ตัวเนี้ย นะครับ base เนี่ย citrus เนี่ยคิดง่ายๆครับ citrus คือสไปซ์ นะครับ citrus คือสไปซ์ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ครับจะมีรสชาติของอะไร ของราสเบอร์รี่นำแล้วก็ตามด้วยสไปซ์แล้วก็ส้มนิดๆตามนะครับ ตัวนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยรสชาติก็ใช้ได้นะ คือแบบว่านะครับ คุณคิดเลยว่ามันเหมือนสไปซ์ใส่กลิ่นราสเบอร์รี่แล้วก็ตบท้ายปลายลิ้นด้วยรสส้มนิดนึงนะครับ เฮ้ยสองตัวนี้มันทำได้ดีนะครับ คือว่ามีความใกล้เคียงเป็นแบบอะไร พวกค็อกเทลที่สูงมากนะครับ ถ้าเกิดเนื่องจากพี่เป็นเรียนบาร์เทนเดอร์นะครับ ดังนั้นพี่จะรู้รสชาตินะว่าพวกนี้เป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณนะครับเคยกินค็อกเทลนะคุณก็จะบอกว่าไอ้ตัวนี้ใกล้เคียงนะครับกับเครื่องดื่มค็อกเทลแต่ว่าไม่ใส่แอลกอฮอล์ไง แต่ว่าถ้าคนที่ไม่เคยกินค็อกเทลนะคุณจะบอกว่าเฮ้ยทำไมรสชาติออกแปลกๆไม่ใช่นะครับไอเนี่ยคือรสชาติค็อกเทลนะครับที่เขาผสมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยน adapt มานะครับตัดความเป็นแอลกอฮอล์ออกไปเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเหมือนกับว่าอะไรรสชาติเหมือนพวกสไปซ์เหมือนเซเว่นอัพทั่วไปนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบรสตลาดไงมันกลายเป็นรสแบบเฉพาะกลุ่มมากโอเคครับจากการดูคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ